คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจประชุมสรุปสำนวนคดีที่พระสงฆ์มาชุมนุมกันที่พระพุทธมณฑลนะคะแล้วก็เกิดกรณีพระสงฆ์ล็อกคอทหารด้วยเรื่องนี้ค่ะส่อเข้าข่ายกระทำผิดพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะแล้วก็ขัดขวางเจ้าพนักงานนะคะทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัยบอกว่าการชุมนุมของเครือข่ายคณะสงฆ์และองค์กรภาคีพุทธบริษัท 4 ทั่วประเทศที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่ทหารด้วยวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันนี้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ประชุมพนักงานสอบสวนว่าจะดำเนินการอย่างไรกับแกนนำที่มาชุมนุมค่ะขออภัยกับแกนนำพระแล้วก็แกนนำที่พาพระมาด้วยเนี่ยนะคะเนื่องจากถือว่ากระทำผิดพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะก็คือเป็นการชุมนุมโดยไม่ได้ขออนุญาตล่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ส่วนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่ 7 นะคะพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชก็บอกค่ะว่าประเด็นหลักๆในการพิจารณาก็คือเข้าข่ายมีความผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะ 2558 และนี่เป็นการขัดขวางการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่หรือไม่พนักงานสอบสวนนะคะทำการสอบสวนปากคำพระพุทธอิสระผู้ก่อตั้งวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมเพราะว่าเป็นผู้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับทางตำรวจสภ.พุทธมณฑลนะคะจะนำข้อมูลทั้งหมดค่ะมาประกอบการประชุมในวันนี้ด้วยเดี๋ยวคงต้องเกาะติดกันนะคะผลของการหารือระหว่างสำนวนคดีนี้นะคะว่าผลสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ